สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกฎหมายควบคุมอาคารคืองานของพี่น้อยค่ะ ซึ่งช่องนี้พี่น้อยก็จะนำกฎหมายควบคุมอาคารที่ชาวบ้านควรจะต้องรู้มา บอกกล่าวเล่าแจ้งกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้ พี่น้อยจะมานำเสนอต่อจากคลิปที่แล้วที่พูดถึงในเรื่องของที่ว่างระหว่างอาคาร ที่ว่างระหว่างตึกแถวห้องแถวและที่ว่างระหว่างทาวน์เฮาส์ซึ่งได้นำเสนอไปเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้พี่น้อยมีอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นจริง มีการก่อสร้างในที่ว่างระหว่างทาวน์เฮาส์และถูกคำสั่งให้รื้อถอนอาคาร นั่นก็คือรัตนาบ้านสีดำ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่น้อยเล่าให้ฟังกันค่ะ รัตนาบ้านสีดำเหตุเกิดที่เขตบึงกุ่ม คนยุคใหม่อาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อในเรื่องนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่น้อยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เอ๊ะ มันมีเรื่องราวมายังไงทำไมถึงเรียกว่ารัตนาบ้านสีดำ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าคุณรัตนา ไปซื้อทาวน์เฮาส์ซื้อทาวน์เฮาส์สองชั้นบ้านดูอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ ทำสัญญาซื้อขายกัน หลังจากที่ทำสัญญาซื้อขายกัน ก็มีการนำเอาโฉนดที่ซื้อขายกันเนี่ยนะคะ ไปจดจำนองกับทางแบงค์เพื่อจะเอาเงินให้กับโครงการ เมื่อได้เงินเสร็จเรียบร้อยก็จดทะเบียนจำนอง เรื่องมันก็น่าจะจบซื้อบ้านแล้ว จดจำนองแล้วก็ผ่อนเป็น ผ่อนกับธนาคารไป หลังจากที่คุณรัตนาเขาอยู่ที่บ้านทาวน์เฮาส์นี่มา ได้ประมาณสองปี เกิดเหตุข้างบ้านอืมข้างบ้านมีการต่อเติมบ้าน ก็จะทำให้เศษวัสดุร่วงหล่นมาที่บ้านของรัตนาอ่าก็มีการเจรจาคุยกันคุยกันจากเสียงเบาเริ่มเสียงหนักเสียงหนักเริ่มเสียงดังขึ้นไปจนทะเลาะเบาะแว้งกัน เมื่อเกิดการทะเลาะเบาะแว้งแล้วจะทำยังไงอ่ะก็ต้องหาคนกลาง รัตนาก็เลยก็ไปร้องเรียนที่เขตบึงกุ่มว่าเนี่ยมีการก่อมีการต่อเติมอาคารถูกต้องหรือเปล่าช่วยออกไปตรวจสอบให้หน่อยอ่า พอเจ้าหน้าที่เขตออกตรวจสอบก็ เวลาที่ตรวจสอบเขาไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะคนที่ถูกร้องเรียนเท่านั้นแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีคู่กรณีกันเขตเจ้าหน้าที่เขตก็เลยจะต้องตรวจสอบอาคารทั้งสองหลังทั้งคู่กรณีทั้งบ้านนู้นที่กำลังต่อเติมและก็บ้านนี้ที่มีการร้องเรียนเขาว่ามันมีหลังไหนที่ผิดต่อกฎหมายควบคุมอาคารหรือเปล่าถ้าเกิดผิดต่อกฎหมายควบคุมอาคารก็จะได้ออกคำสั่งซะทีเดียวเพื่อไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติพอตรวจสอบอาคารของ คุณรัตนาก็คือทาวน์เฮาส์ที่คุณรัตนาอยู่ โปะเชะแม่เจ้า ปรากฏว่าอาคารของรัตนาที่ สร้างเนี้ยสร้างอยู่ในที่ว่างระหว่าง ทาวน์เฮาส์ ไม่สามารถที่จะก่อสร้างได้ เมื่อไม่สามารถที่จะก่อสร้างได้ เจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่เขต ก็เลยออกคำสั่งให้กับคุณรัตนารื้อถอน อาคารออกจากที่ว่างนี้ เพราะว่าที่ว่างนี้เป็นที่ว่างตามกฎหมายควบคุมอาคาร อ้าว แล้วไงล่ะยุ่งแล้ว จะได้รับความเดือดร้อนจากการต่อเติมเพื่อนบ้าน ตัวเองก็กลับมาโดนคำสั่งซะเอง คำสั่งหนักกว่าเดิมนั่นก็คือคำสั่งที่จะต้องให้รื้อถอนอาคาร ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และอยู่ๆเหมือนสายฟ้าผ่าเนาะ บอกว่าให้รื้อถอนอาคารนี้ออกไป เพราะว่าคุณก่อสร้างโดยผิดกฎหมาย คือจะออกคำสั่งกับใคร กฎหมายควบคุมอาคารบอกไว้ว่าให้กับเจ้าของและผู้ครอบครอง ในกรณีนี้คุณรัตนาเป็นเจ้าของก็ต้องออกคำสั่งให้รื้อถอนอาคาร รัตนาก็เกิดความสงสัยอย่างใหญ่หลวงว่าเหตุใดเขาต้องมารับเคราะห์เหตุใดเขาต้องมารับคำสั่งพวกนี้ ในเมื่อเขาเป็นแค่ผู้บริโภคไปซื้ออาคารมาแล้วอยู่ๆมาบอกว่าไอ้ที่เราผ่อนอยู่ทุกวันเนี่ยนะมันผิดต่อกฎหมายก่อสร้างไม่ถูกต้องแล้วไงล่ะ รัตนาก็เลยเดิน หน้าต่อร้องเรียนต่อหน่วยงานของรัฐว่าเจ้าหน้าที่รัฐ มีส่วนเอี่ยวเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าทำไมถึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ตอนที่ซื้อมา โฉนด ก็ยังเป็นชื่อเจ้าของโครงการแล้วพอโอนมาตอนนี้มันก็เป็นชื่อของรัตนาแล้วเหตุใด ถ้ามันผิดต่อกฎหมายแล้วทำไมถึงไปทำเรื่องจดจำนองที่กรมที่ดินได้แล้วนี่ก็จำนองกับธนาคารมีการผ่อนจ่ายอยู่ทุกเดือนแล้วยังไงอ่ะคุณรัตนาก็เลยเห็นว่าเอ๊ะมันจะผิดเฉพาะเราได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นคนในหมู่บ้านเนี้ยมันก็จะต้องผิดด้วยสิก่อสร้างแบบนี้อันไหนผิดอันไหนถูกเนี่ยนะถ้าอย่างนั้นฉันถูกคำสั่งให้รื้อถอนอาคารคนอื่นในหมู่บ้านนี้ก็จะต้อง ถูกคำสั่งเหมือนกัน เจ้าหน้าที่เขตจะมาเลือกปฏิบัติเฉพาะบ้านฉันกับบ้านข้างบ้านไม่ได้เพราะว่าอย่างนั้นก็ไปร้องเรียนที่เขตเขตก็ออกไปตรวจสอบคำสั่งโดยมีคุณรัตนาไปยืนกำกับว่าชี้แต่ละบ้านแต่ละบ้านในหมู่บ้านนั้นว่าหลังนี้ผิดไหมหลังนี้ผิดอะไรผิดต่อกฎหมายควบคุมอาคารหรือเปล่าคุณต้องออกคำสั่งของทุกคนเลยนะ ข่าวนั้นก็เป็นการออกคำสั่งล็อตใหญ่ของเขตบึงกุ่มก็ว่าได้ ทั้งหมู่บ้านมีประมาณสามร้อยหลัง ถูกคำสั่ง จากเจ้าพนักงานท้องถิ่น เมื่อเจ้าของอาคารในหมู่บ้านทั้งหมดประมาณสามร้อยคนได้รับคำสั่ง ก็มีการอุทธรณ์คำสั่งไปยังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ในเขตกรุงเทพมหานครนั่นก็คือกรมโยธา ในขณะเดียวกัน คุณรัตนาก็ได้มีการร้องเรียนการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เขต ไม่ว่าจะเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน ไปยังผู้บังคับบัญชาทุกระดับ หน่วยงานทุกหน่วยงานที่สามารถร้องได้ ไม่ว่าจะกทมรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี การร้องเรียนไม่ได้ผล รัตนาเขาไม่ได้รับการเยียวยา จึง ตัดสินใจ ทาสีบ้านให้เป็นสีดำ เพื่อประจานความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ เมื่อตัดสินใจ ทาบ้านเป็นสีดำ เพื่อประท้วงเจ้าหน้าที่รัฐแล้ว คุณรัตนาก็ได้ออกจากบ้านสีดำ ไปที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ไปกางเต็นท์เอาลูกไปด้วยลูกสองลูกสามคนหรือสี่คนไม่แน่ใจนะตอนนั้น ก็ไปนอนกินอยู่เพื่อประท้วง กับ การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐต้องการเยียวยานะท้ายที่สุดผู้ว่าก็ออกมายอมรับว่า มีการ กระทำความผิดจากเจ้าหน้าที่จริง ก็ตั้งกรรมการสอบเจ้าหน้าที่ แล้วกทมก็ขอซื้ออาคารหลังนี้ต่อจาก รัตนา นี่ขนาดรัตนาไม่ได้เป็นผู้ก่อสร้างเองนะ ซื้อมาจากโครงการแท้ๆ อาคารอยู่ในที่ว่าง ต้องรื้อถอนนับระยะเวลาของเรื่องนี้ ตั้งแต่คุณรัตนาเขาซื้อบ้านสามหกอ่าสามหก สามหกทางบ้านเริ่มต่อเติม พอสามหกเริ่มต่อเติมก็เริ่มมีการร้องเรียนกันได้รับความเดือดร้อนตั้งแต่ปีสามหก สุดท้ายที่ได้รับการเยียวยาคือปีสี่เจ็ด ปีสี่เจ็ดระยะเวลาในการดำเนินการเรียกร้องอ่าเรียกร้องขอความเป็นธรรมหรือเรียกร้องในเรื่องนี้นะ ใช้เวลาทั้งหมดสิบปี คุ้มกันไหมคะ เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายได้รับค่าชดใช้ค่าเสียหาย แต่สิบปีเชียวนะ วันนี้พี่น้อยมาแจ้งเพื่อให้ท่านตระหนักรู้ หากวันใด ที่ มีเหตุที่จะต้องถูกคำสั่ง หรือว่าจะต้องดำเนินการอะไรเกี่ยวกับอาคารนี้ ท่านไม่สามารถอ้างได้ว่าท่านไม่ได้เป็นผู้ก่อสร้าง ซื้อมาก็เป็นอย่างนี้ แต่กฎหมายควบคุมอาคารบอกว่า คุณคือเจ้าของหรือผู้ครอบครองอาคารที่จะต้องรับผิดชอบ รู้เรื่องกฎหมายควบคุมอาคารไม่ต้องปวดกระบาลแล้วนะจ๊ะ